สวัสดีค่ะ ชื่อแม่อ้อยค่ะ อยู่ในกลุ่ม Smart Age ของคริสตจักร theAll ค่ะ ตอนนี้ทำงานที่มูลนิธินะคะ ดูแลเด็กกำพร้าอยู่ค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าเกิดปัญหานะคะ ระหว่างแม่กับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานนะคะ คือการสื่อสารกันไม่ค่อยได้ได้เรื่องเท่าไหร่นะคะ ก็เกิดมีปัญหากันแล้วก็ได้มีการใช้น้ำเสียงกันนิดนึง จากนั้นมาก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่กับทำงานกับคนนี้นะคะ ก็ความคิดของแม่อ้อยก็คืออยากจะแบบต่อไปเนี่ยจะไม่มีการทำให้มีการพูดคุยสนิทสนมกันเท่าไหร่เนาะก็คือจะแยกตัวออกมาและจะคุยเฉพาะที่มีงานเท่านั้นนะคะ เหมือนกับจะไม่มีการให้อภัยกันละ ต่อไปคนนี้เราจะไม่ไม่สนิทสนมละ ก็จะจะแยกตัวออกมานะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราทำงานด้วยกันเป็นกลุ่ม ไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ ไม่มีการสื่อสารอะไรก็คงเป็นไปไม่ได้นะมานึกถึงว่าในเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะถ้าหากว่าเราจะอยู่ต่อกันไปทำงานร่วมกันไปเนี่ยก็ไม่มีความสุขนะคะ นึกขึ้นมาได้ก็โอ้ขอบคุณพระเจ้านะที่หลักการของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าก็มาหนุนใจคอยย้ำเตือนอยู่เสมอนะคะ ว่าหากว่ามีการผิดพลาดหรือการพูดจาไม่ดีต่อกันเนี่ยเราต้องกลับมาสู่ในแผนการในน้ำพระทัยของพระเจ้าว่าเราจะต้องให้อภัยคืนดีกันพูดดีกันทำงานด้วยกันไปอย่างมีความสุข ได้คิดเช่นนั้นแม่อ้อยก็เลยกลับใจใหม่ที่จะสารภาพบาปกับพระเจ้าว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็เลยเข้ามาคุยกันคืนดีกันกลับกลายเป็นเราก็ได้มามีความสัมพันธ์ที่ดีกันเหมือนเดิม พูดคุยกันทำงานร่วมกันไปอย่างมีความสุขสนุกสนานเหมือนเดิม ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ทรงให้เราไวในการที่เราจะกลับใจและสารภาพกับพระเจ้า เพราะว่าเราจะได้เพื่อนจะได้พี่น้องกลับคืนมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปในการทำงานร่วมกัน เป็นเรื่องของธรรมดาที่เราทำงานร่วมกันอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะคะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ในเมื่อเรารู้หลักการของพระเจ้าแล้วเราก็ต้องนำหลักการนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ทั้งเขาและเราก็คงไม่มีความสุขเหมือนกัน ก็อยากจะหนุนใจนะคะว่าการทำงานของเราร่วมกันในทุกๆคนที่ทำงานนะคะ ก็ต้องมีบ้างนะคะ แต่ก็ต้องใช้หลักการของพระเจ้าที่จะมาช่วยเหลือนะคะทำให้เราได้เติบโตและทำงานไปด้วยกันอย่างมีความสุขพร้อมๆกัน พระเจ้าช่วยแม่อ้อยในเรื่องของการให้อภัยคนอื่น ไม่มีสิ่งใดเนาะที่คนเราไม่พลาดพลั้งเนาะก็พลาดพลั้งไปก็กลับใจใหม่แล้วก็กลับมาเดินกับพระเจ้าเข้าสู่กระบวนการใหม่ เราก็จะเห็นพระเจ้าอวยพระพรเรา สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นก็คือสันติสุขที่เกิดขึ้นให้อภัยกันความรักก็กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับที่เราพระเจ้าให้อภัยเราเราก็รักซึ่งกันและกันต่อไปได้ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ